สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับวันนี้ก็เนื่องจากเพื่อนๆพี่น้องๆนะที่สอบถามมาเกี่ยวกับการที่เราจะทำคลิปวิดีโอที่เหมือนกับว่าเราเล่นดนตรีอยู่หลายๆคนแล้วก็เอาภาพมารวมกันเป็นช่องๆๆๆประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวทำง่ายๆกับDaVinci Resolve นะฮะก็เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอเลยง่ายๆแบบนี้นะฮะไป ก็ ก่อนอื่นเรามีไฟล์วิดีโอที่เราเล่นก็คือเราเล่นตรงกันกับตัวเสียงดนตรีอยู่แล้วเนาะมันเป็นดนตรีก็จะเป็น เสียงมี master ตัวหนึ่งถูกไหมฮะมี master เสียงตัวหนึ่งก็คือเสียงทั้งหมดที่เป็นเสียงของเพลงนั้นๆนะฮะประมาณนั้นเดี๋ยวให้เห็นภาพแล้วกัน เปิดเข้ามาใน DaVinci ได้เลยแล้วก็เอาไฟล์วิดีโอที่เรามีทีนี้พอดีผมไม่มีวิดีโอเพิ่งอัดให้ใหม่สดๆเมื่อกี้ไฟล์วิดีโอผมทำแล้วผมจะลบออกหมด มันก็จะไม่เห็นภาพเนาะมันยังไม่ได้ทำเพลงนานละอ่ะโอเคนี้อัดแบบเมื่อกี้เลยอ่ะตัวนี้คือไฟล์เพลงที่เราทำไว้นะฮะก็คือเสียงของเพลงทั้งหมดเนาะประมาณนั้นถ้าบอกว่าเราจะเป็นคน ทำเพลงทั้งหมดทำอัลบั้มทำอะไรก็แล้วแต่ cover หรืออะไรก็ได้นะฮะร่วมกันก็คือ เป็นไฟล์เดียวเนาะไฟล์ของเสียงนะก็เป็นไฟล์เสียงที่ผมทำก็คืออัดทุกอย่างรวมกันหมดแล้วมาประมาณนั้นอยู่ในนี้ก็ชื่อ888นี่แหละจากนั้นก็วิดีโอที่เราเล่นนะในตอนที่เราเล่น ตอนนี้ผมทำไว้มีอยู่3คลิปนะฮะก็คือเป็นเล่นเบส1แล้วก็เล่นกีตาร์2ลายประมาณนั้นนะก็เอาเข้ามาประมาณนั้นถ้าเกิดว่าใครมีมากกว่านั้นก็แล้วแต่เลยนะฮะก็เดี๋ยวบอกวิธีการทำช่องแค่นั้นเองก็เบื้องต้นแล้ว การที่เราจะ รู้เสียงเนี่ยตอนนี้ถ้าเราอัดเสียงเนี่ยให้มีเสียงด้วยดีกว่าเหมือนกับว่าเราอัดตอนเล่นนะตอนเล่นที่เล่นเบสก็มีเสียงดนตรีครบๆว่างั้นเถอะก็คือพูดง่ายๆว่าเราต้องทำ demo เสียงเนี่ยขึ้นมาก่อนนะอัดเสียงอะไรให้จบขึ้นมาก่อนให้เป็น demo เสียงทั้งหมดนะจากนั้นเราก็มาเล่นหรือว่าเราจะเล่นตอนที่ อัดก็ได้ ตอนที่อัดกำลังอัดอยู่ กำลังอัดเสียงอยู่แล้วก็ เล่นไปพร้อมกันก็ได้แล้วแต่หลายๆวิธีตอนนี้เราจะได้ภาพวิดีโอตอนที่เราเล่นสดๆเลยหรือเราจะมาเล่นทีหลังก็ได้แล้วแต่นะมันก็วงการมายา <laughs> ทำไงก็ได้เราได้ไฟล์เสียงแล้วเราค่อยมา lip sync เล่นก็ได้นะมันก็ ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการทำประมาณนั้นนะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าต้องเล่นให้ตรงเดิมนะ <laughs> ประมาณนั้นถ้าเล่นตรงเดิมก็มันจะยากกว่าหน่อยประมาณนั้นถ้าเกิดบอกว่าเรามี sound แล้วมาค่อยมาเล่นน่ะ มันก็อาจจะไม่ตรงซะทุกอย่างมันเพราะเราเหมือนกับเรา lip sync ตัวเองถูกไหมแต่ถ้าบอกเราอัดตอนที่เราอัดเลยอะว่างั้นอะกำลังอัดเหมือนผมใช้วิดีโอนี่คือวิดีโอตอนที่ผมอัดอยู่อัดเสียงเข้าไปก็คืออัดสดเข้าไปถ่ายไปด้วยตอนนั้นก็คือเราจะได้ แบบนั้นเลยจะตรงเป๊ะๆง่ายกว่า ตอนแรก นี้ผมไม่มีอะไรเอา ขึ้นต้นเอาอะไรก่อนก็ได้เอาเป็นเบสไว้เป็นพื้นหลังก็ได้ผมจะเอาเบสไว้พื้นหลังจากนั้นก็ กดเข้า edit แบบนี้นะฮะแล้วก็เอาไฟล์เสียงขึ้นมาก่อนเลยนะเสียงก็คือเสียงทั้งหมดเนาะเป็น demo เสียงทั้งหมดเสียงที่เราทำไว้ ก็มาดูตรงเนี่ยมันจะมีรอยหยักเห็นไหม ของเสียงทั้งหมดนะของเสียงมันจะไม่ตรง ทีเดียวหรอกเพราะว่า <coughs> เวลาเราเริ่มกับเวลาที่เราอัดมันจะไม่ตรงกันถูกไหมเราอัดเสียงกับโปรแกรมบันทึกเสียงกับ ตอนที่เราเล่นอ่ะมันก็จะไม่ตรงกันถ้าทีเดียวอย่างนี้เราก็ต้องหาจุดก่อนประมาณนั้นหาจุดชุดแรกก่อนอันนี้ผมจะเดา เดาเอาก่อน <laughs> หรือว่าจะเดาตรงไหนก็แล้วแต่เนาะเดาๆไป ใกล้เคียงตรงนี้ผมว่า ลายใหญ่มันจะขึ้นประมาณนี้ ดูนะ เห็นไหม track นี้เราจะยังมีเสียงของเราอยู่นะครับผมจะเปิดเสียงคือ track ตอนที่เราเล่นสดๆเนี่ย ตอนนี้ผมเล่นกับแค่เล่นกับเสียงกลองเฉยๆนะประมาณนั้นก็คือเล่นเบสอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราได้เสียงออกมาแล้วเราลองเปิดเฉพาะอย่างนี้อย่างเดียวก็มันจะตัดเสียงตรงนี้ไปละลองฟังดูก่อนว่ามันตรงหรือเปล่า เริ่มต้นแรกแต่แรกเลยแล้วกันเนี่ยแบบนี้ ถ้าเราเริ่มตรงกันเป๊ะเราก็ใช้ได้เลย ส่วนใหญ่ก็จะตามหาตามขอบมันนี่แหละ ไม่ตรง เห็นไหมไม่ตรงไม่ตรง แสดงว่ามันไม่ได้เริ่มตรงนี้ผมเริ่มผิดที่ อาจจะเป็นตรงนี้ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตามหยักๆนี่แหละรอยหยักๆที่มันมีช่องว่างแบบนี้แหละก็คือต้องหาจุดก่อนว่างั้นเถอะ ไม่ตรงอยู่ดี ตรงเป็นตรงนี้หรือเปล่า เราไปฟังเทียบเสียงกันก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา ตรงแล้วเห็นไหมตรงแล้วนะตอนนี้ก็คือเสียง กับตอนผมเล่นเบสตรงกันละเรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาวิธีการก็เอาไว้ก่อนก็ได้เอาตัวนี้ไว้ก่อนแล้วเราจากนั้นเราก็ ลากตัวนี้ลงมาไว้ไกลๆนิดหนึ่ง ประมาณนั้น ไว้แทร็กแรกก็ได้ไม่มีปัญหาอ่ะแล้วค่อยเลื่อน ไปทีละนิดตรงนี้ผมเอาย่อไปนิดนึงจะได้เห็นภาพหรือว่าจะเลื่อนไปนิ้วไอ้นี่เลยก็ได้นะ เพราะว่าเราจะซ้อนวิดีโอกันนะซ้อนวิดีโอกันเราจะเทียบกันง่ายๆตรงนี้คือด้วยการที่ไอตัวเสียงที่เราได้มาจากของเบสนี่แหละเหมือนกันเห็นไหมนี่ผมมิวมันอยู่ เปิดโซโล่ไว้อยู่ใช่ไหม ก็เราจะได้ ตรงกันไปเลยจากคลิปอื่นๆเช่นกันผมเอากีตาร์มาวางแบบนี้ เฮ้ยไม่มีแค่นี้ อ้าว เฮ้ย ไฟล์ผมไม่มีแค่นี้ผมเอาเลือกไฟล์มาผิดแน่เลย มันไม่มีแค่นี้ไง ตายละลบคลิปไปแล้วด้วย อ่ะไม่เป็นไรนะอ่ะก็เหมือนกันเนี่ยผมจะลากมาอีกอันหนึ่งก็คือมันจะต้องซ้อนกันแบบนี้นั่นเองนะฮะ นี่ เห็นไหมเสียงมันจะไม่ตรงกันเลยไม่เท่ากันเลยแต่เราจะ ไม่เป็นเงี้ย แปลกดีวันนี้ผมอัดเมื่อกี้มันก็เลยแบบดูแบบงงๆนิดนึงอ๋อตัวนี้ผมอัดยาวไป ลบไปได้เลย มันมีช่วงที่เราไม่ได้เล่นพร้อมตั้งแต่ตอนแรกนะ จังหวะกลองมันเริ่มตรงนี้ ก็ตัดเอาให้จุดเริ่มต้นในนี้โดยวิธีการผมก็จะจำจุดที่ผมเล่นนั่นแหละประมาณนั้น แต่ไอ้ track นู้นอ่ะมันเหลือแค่นี้ก็ไม่รู้มันเหลือสั้นจังหรือว่าผมเลือก track มาผิดแน่เลย <laughs> track วิดีโอ track นี้ ประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเราต้องทำทีละ track เนาะอันนี้ผมจะย่อให้ดูเลยแล้วกันในตัวอย่างแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเลื่อนตัวนี้ไปก่อนนะเพราะตัวนี้เลือก track มาผิดตัวนี้มีเบสแล้วใช่ไหมพอเราซ้อนแบบนี้มันจะทับกันเนี่ยวิดีโอของกีตาร์มันจะมาทับอยู่ข้างบนหมดวิธีการง่ายๆที่เราจะย่อมัน ก็คือเดี๋ยวค่อยมาปรับเสียงให้ตรงก็ได้ เข้าวิดีที่วิดีโอตรงนี้นะขวามือแล้วก็ หมุนซูมให้มันลดลงไปเลยแบบนี้ แล้วก็กด x y นี่ไง x y x y แบบนี้นะ x ก็จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา y ก็จะขึ้นลงเราจะไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรานี่ แบบนี้ ก็คือมันก็จะเป็นช่องเล็กๆแล้วแค่นั้นเองนะฮะส่วนตัวนี้เราก็ยังย่อได้เหมือนกันเราก็คลิกมันเฉยๆคลิกมาแล้วก็ลดซูมไปแบบนี้นะฮะ ก็ได้เหมือนกันเราจะเลื่อนไปไหนก็ได้แล้วแต่เรา เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนกันอันนี้เป็นเบสเผื่อเราอยากได้กี่ช่องเยอะหลายๆช่องก็แล้วแต่ประมาณนั้น ก็จัดเอานะฮะ ไอ้ตัวนี้สงสัยวิดีโอผมเลือกวิดีโอผิดอันที่ถ่ายแล้วแก้แน่เลย มันก็เลย ไม่ได้เริ่มนะประมาณนั้น อ่ะอีกอันนึงอันนี้ก็คือเรามี2วิดีโอแล้วนะก็วิธีการก็คือใช้การตรงโหมด transform นี่เองนะฮะก็ซูมมันลดลงไปนะอีกตัวหนึ่งก็ถ้าเรามาทับมันก็จะทับแบบนี้นะเห็นไหม วิดีโอมันจะทับหายไปเลย เราก็ย่อเหมือนกัน กดซูมย่อลงไป นี่ แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตามความชอบเรา ถ้าจะมีอีกกี่ track แล้วก็ย่อให้มันเล็กลงไปตามนั้นประมาณนั้นนะ นี่ ง่ายๆนะฮะจากนั้นเราก็ค่อยมาเทียบเสียงเราก็ได้นะฮะวันนี้ผมตัว 88 นี่คือเสียงหลักเนาะเสียงหลักที่เราจะ เป็นเสียงของ การเล่นทั้งหมดนะฮะทุกอย่างมันก็ต้องมาตรงแต่ว่าไอ้คลิปเนี้ยมันไม่ตรงละเพราะว่าผมเลือกวิดีโอมาผิดอันแล้วก็ลบจากกล้องไปแล้วด้วยเพราะว่าต้องมาทำคลิปซ้อนกันนะครับประมาณนั้น อ่ะโอเคตัวนี้เบสเราตรงละไม่ต้องไปสนใจเบสตรงลากเบสมา นี่ แล้วเดี๋ยวต้องลดเสียงออกยังไงตัวนี้กีตาร์มันเริ่มต้นตรงไหนเดี๋ยวดูก่อน นี่ผมจะ mute เสียงของเบสไปก่อนเพราะว่าตัวนี้จริงๆมันตรงแล้วลบไปได้เลยนะ ใช้วิธีการ เข้าที่ volume เนี่ย audio แล้วก็ ปิดเป็น 100% ไปเลยก็ได้นะฮะเนื่องจากเบสมันตรงอยู่แล้ว คราวนี้เราก็จะหาตัวกีตาร์ตัวนี้ช่องนี้นะ ให้มันตรงก็คือของตัวนี้ก็คลิกมันไว้ช่องไหนก็คลิกตัวนั้นนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ แต่จริงๆแล้วเราเปิดของอันนี้จะง่ายกว่าเดี๋ยวเปิดของ เบสไว้ก่อนก็ได้มันจะได้เห็นว่ารูปคลื่นมันใกล้เคียงกันกับตอนที่เราเริ่มอัด จากกล้องเดียวกันมันก็จะได้รูปคลื่นใกล้ๆกันประมาณนะฮะพวกเนี่ยพวก ตัวย่อยๆเนี่ย จากนั้นเราก็มิวเสียงพวกนี้ไปก่อนได้ ตัวนี้ไม่มีอยู่แล้ว ไปฟังพร้อมกัน ตัวนี้ ต้องมาเทียบกับเสียงหลักเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวผมเอาเบสออกไป เบสตรงละ แค่เปิดไอ้นี่เอาไว้เฉยๆนะเปิดลูกคลื่นเอาไว้จะได้เห็นภาพ เอาตัวนี้กับ เป็น วิดีโอนี้นะฮะกับเสียงหลักก็คือเสียงเต็ม ที่เป็นเสียง demo นั่นแหละ เห็นไหมไอ้นี่เร็วกว่านะตัวจากคลิปวิดีโอเราเร็วกว่าแล้วเราต้องถอยมันไป ลองประมาณนี้ ยังเร็วกว่าอยู่เลื่อนไปอีก เพราะว่าเราโซโล่เราไม่ได้ตรงท่อนแรกเหมือนกับเบสประมาณนั้น ลองดู โอ้น่าจะไม่ใช่เลย ช้าแล้วตอนนี้ น่าจะตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็คือหลักๆก็คือตามยอดมันพวกนี้แหละยอดของที่ เราเล่น ตรงละเห็นไหม วิดีโอตรงนี้ผมตรงกับเสียงของเสียงต้นฉบับตรงนี้ละที่เราใช้เป็น demo นะฮะก็มีปัญหาจากนั้นเราปิดเสียงมาได้เลย ปิดเสียงไปกับเบสเช่นกันปิดเสียงไป อันนี้คลิปนี้ไม่ต้องมาสนใจมาแล้วเนาะเพราะว่า ผมเลือก track มาผิด <laughs> วันนี้ดึงกลับมานี่ก็ได้ ดึงลงมา เอาว่าเป็นมี2 track ก็แล้วกัน จากนั้นก็เอา track นี้กลับไป ใกล้ๆกันแบบนี้ หรือจะเริ่มต้นที่เดียวกันเลยก็คือลากมาอย่างนี้เลยนะฮะ เลือกเอาไว้แล้วก็ลากให้มันชนกันแบบนี้แล้วก็ กด Ctrl เพื่อเลือกทั้งหมดแล้วก็เลื่อนไปไว้ด้านหน้านั่นเอง นี่ ทีนี้เรามี2ช่องตัวนี้ถ้าเราจะใช้ เลือกตัวไหนแล้วก็คลิกตัวนั้นให้เป็นสีแดงแค่นั้นเองแล้วก็ มาเปลี่ยนจุดที่มันจะอยู่ให้มันอยู่ตรงไหนอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเอาตัวไหนเป็นพื้นหลังประมาณนั้นนะผมเอา เบสมันมาก่อนเบสมันต้องกลายเป็นพื้นหลังนะ ผมจะกลับให้มันเป็น พื้นหลังไปเลย แล้วก็กีตาร์โซโล่ขึ้นมาอยู่ข้างๆแบบนี้นะฮะ ก็เช่นกันก็ใช้ตัวซูมย่อขยายนี่แหละ ตามความต้องการเราจะไว้ตรงไหนก็ได้ มันก็จะแล้วแต่เราจะเน้นแล้วก็สลับไปสลับมาก็ได้แล้วแต่เราอยากจะ ตัดแบ่งท่อนนี้เพื่อจะให้เอา ตัวกีตาร์ไปเป็นพื้นหลังบ้างเอาเบสไปไว้ตรงนู้นบ้างอะไรประมาณนี้ก็ทำได้นะก็แล้วแต่ ความต้องการประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูละผมจะตัดตรงนี้ก็ได้ตัดก็ต้องตัดเหมือนกันประมาณนั้นนะแต่ว่าอย่าไปไม่ต้องตัดเสียงนะ <laughs> เพราะว่าตัวนี้วิดีโอกับเสียงมันจะอยู่ด้วยกันอยู่นะผมจะตัดแล้วสลับ ก็ว่าเอาตัว กีตาร์ไปไว้ล่างเอาเบสไว้บนบ้างประมาณนั้นก็ไม่มีปัญหานะ นี้ก็เลื่อน เบสไป เดี๋ยวมันจะไปทับเสียงนี่หว่าตรงนี้ลองดูก่อน เดี๋ยวเลื่อนเสียงลงมาอีกล็อกหนึ่งแล้วกัน เพราะเสียงหลักพอพวกดาวินชีอ่ะถ้าเกิดว่าเราทับมันแล้วอ่ะมันจะหายไปเลยนะฮะแต่จริงๆก็เรียกกลับมาได้ไม่มีปัญหา ผมจะทำนี้ให้มันง่ายขึ้น อึ๊บมาลากขึ้นไปข้างบนแล้วจากนั้นเอานี่มา ไว้ข้างบนนี้ส่วนนี้ลากกลับมานี่ มันก็จะกลายเป็นว่าตัวนี้จะกลายเป็นพื้นแทน ตัวนี้ใช่ไหมเราก็ เลือกตัวเบสให้มันเป็นตรงนี้แทน ไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรา แล้วก็เอากีตาร์มากลับมาให้เป็นพื้นหลัง เพราะว่าเลือกตัวไหนก่อนประมาณนะเลือกตัวนี้ก่อนมันจะกลายเป็นตัวใหญ่สุดตัวนั้นก็จะต่อมาด้านบนก็จะเป็นตัวซ้อนเหมือนกันเถอะวิดีโอ1ก็คือจะเป็นพื้นหลังเป็นหลักวิดีโอ2ก็จะ ตามว่างั้นเถอะ เราก็จะ ทำแบบนี้ได้นะฮะไม่งั้นก็มันจะทับกันหมดนะฮะประมาณนั้นแบบนี้ผมทำสลับให้ดูละเดี๋ยวรู้นะมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหม หรือว่าจะ เอาไว้ให้เห็นโซโล่ อย่างเดียว เราก็ ตัดตัวนี้ออกไปได้เช่นกันแล้วแต่ ความต้องการ เอาเบสย้ายไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อจะได้เห็นโซโล่ ก็มันก็อิสระนะฮะแล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่าน นี่ดูว่าเป็นแบบนี้ แล้วก็จะสลับเอาเบสขึ้นอย่างเดียวก็ได้เบสขึ้นอย่างเดียวตัวนี้เบสมันซ้อนอยู่แล้วเราก็ กด ให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมเลยผมจะตัดแบบนี้นะเราอยากตัดตรงไหนก็ได้ ใช้ รูปเนี่ย อะไรนะใบมีดโกนนะฮะเลือกตรงนี้เอาไว้ตัดเสร็จปั๊บเราผมจะทำกลับให้เบสมันเต็มแบบนี้นะมันก็จะเป็นแบบนี้ สลับไปมา ก็คือตามไอเดียพี่ต้องการเลย โอเคคิดว่าน่าจะเห็นภาพแล้วง่ายๆแบบนี้นะฮะวิธีการก็เลือกตัวไหนเป็นตัวแรกก็คือมันก็จะเป็นพื้นหลังฮะตัวที่ต่อไปเรื่อยๆมันก็จะวิดีโอ2วิดีโอ3ถ้าเราอยากได้ตัวนั้นกลับมาเป็นพื้นหลังแล้วก็ลากให้มันกลับมาเป็นวิดีโอ1แค่นั้นเองนะวิธีการก็มีประมาณนี้แหละนะไม่ยากนะสำหรับคนที่จะทำอยากทำช่องอีกเยอะแยะก็นี่เลยนะวิดีโอแล้วก็ transform แล้วก็ซูมลดลงไปแล้วก็เลื่อน x y ขึ้นลงตามที่ต่างๆก็จะย่อจะขยายจะตัดจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะตัดช่วงไหนก็ได้ นะตัดไปอีกเยอะๆเลยก็ได้นะฮะแล้วแต่ก็เพื่อจะให้เราสลับกันเล่นนะประมาณนั้นตรงนี้อาจจะ ตรงนี้ใช่ไหมเปลี่ยนไปที่อื่นอย่างนี้ หรือ มาเต็มก็ได้มาเต็มแบบนี้นะฮะ หรือตรงนี้ จะสลับ ลงมาด้านล่าง ก็มันจะมีเอฟเฟกต์มีนู่นนี่นี่ใช้นะสำหรับแต่ตัวฟรีอ่ะมันจะ ไม่ค่อยใช้งานได้เท่าไหร่ มันก็ต้องใช้ตัวเสียเงินประมาณนั้น สามารถเอาเอฟเฟกต์พวกนี้ใส่ก็ได้นะ มีหลายตัวเหมือนกัน ก็ลากเข้ามาใช้เลยแบบนี้นะฮะ ประมาณนั้น ก็แล้วแต่ไอเดียนะฮะ ตรงนี้ผมจะเอาวิดีโอนี้ใส่เข้าไป นี่ ลองดู นี่สำหรับตัวฟรีนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนั้นนะฮะก็ น่าจะโอเคแล้วล่ะวิธีการก็ประมาณนี้เลยฮะสามารถนำไปใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้ของตัวเองก็แล้วกันนะคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ